หลังจบเกม FA คัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายที่จังหวัดสุโขทัยนะครับขุนพลกิเลนผยอง Muangthong United ก็ไม่ได้เดินทางกลับ มาที่กรุงเทพนะครับ ก็ยังคงพักผ่อนอยู่ใน จังหวัดพิษณุโลกอยู่นะครับ เพื่อ Recovery ร่างกาย เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าในเลกแรกที่ผ่านมาเมืองทองออกไปเป็นทีมเยือนค่อนข้างที่จะเยอะ มีการเดินทางโดยรถบัสไปกลับไปกลับเสมอในทุกๆวีคนี่ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีอาการล้าสะสมเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะช่วงปลายเลกแรกเนี่ยออกไปเป็นเกมเยือนทีๆนะครับ จับฉลากในฟุตบอลถ้วยต่างๆ ก็ยังออกมาเป็นเกมเยือนอีกเช่นเดิมนะฮะ ด้วย squad ทีมที่มีค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็มีอาการบาดเจ็บนักเตะสะสมในทีมค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้ทางสตาฟทีมงาน organize ให้ขุนพลกิเลนผยอง พักผ่อนต่อที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพื่อที่ตื่นเช้ามาทางทีมฟิตเนส ทีมแพทย์จะได้ดูแลในการ rehab ฟื้นฟู Recovery ร่างกายนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับ relax คลายกล้ามเนื้อตรงบริเวณสระน้ำโรงแรมที่พักนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกเขาอาจจะไม่มีเวลาในการพักสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะวันเสาร์นี้จะต้องออกไปเยือนทีมชลบุรี FC ที่จังหวัดชลบุรีด้วยแหละครับ และแน่นอนชลบุรีเองเพิ่งจะชนะ BG ประทุมมาขวัญและกำลังใจของพวกเขามาเต็มเปี่ยมนะครับ พวกเขาเองอาจจะล้าพอๆกับเมืองทองนี่แหละครับ แต่ว่าชลบุรีไม่ได้เดินทางนะครับ เตะในบ้านตัวเองกลายเป็นทีมเมืองทองของเรานี่แหละครับ ที่ต้องเดินทางไปแข่งขันอีกหนึ่งนัดด้วยเช่นกันนะฮะ เป็นโจทย์เป็นการบ้านหนักของสตาฟโค้ชทีมงานที่ต้อง organize วางแผน วางแท็กติกอย่างหนักเลยละครับ เพราะแอดพูดได้เลยว่าในเกมเยือนสุโขทัยเนี่ยทุกคนวางแท็กติกไว้เป็นอย่างดีนะฮะ วางแผนรอบคอบแล้วถึงแผน 1 แผน 2 แผน 3 แผน 4 นะฮะ ว่าเราจะต้องเจอสถานการณ์แบบไหน แต่ท้ายที่สุดแล้วความเด็ดขาดคุณภาพของนักเตะต่างชาติของสุโขทัยไม่ว่าจะเป็นบาโจหรือโบรินยาเนี่ยก็เปลี่ยนเกมการแข่งขันให้กับทีมสุโขทัยได้ ยิ่งช่วงนี้พวกเขามีความมั่นอกมั่นใจค่อนข้างสูงเลยนะครับ สังเกตอันดับในตารางฟุตบอล ThaiLeague ก็จะเห็นได้ชัดว่าสุโขทัยนะอยู่ในพื้นที่ top 5 top 6 นะฮะในช่วงหลังๆนะครับ อีก 2 วันนะครับ เราจะบุกเยือนชลบุรี FC จะทำอย่างไรให้ได้แต้มกลับมาจากสนามชลบุรี หรือทำอย่างไรให้เราสามารถบุกไปคว้า 3 คะแนนกลับออกมาให้ได้นั่นเองล่ะครับ